กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง play 369 before วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft วันนี้ก็อยู่กับในซีรีส์ Minecraft Hard Survivor level นะครับก็มีน้องเขียวมาอยู่หน้าบ้าน2ตัวนะครับโอ้โหออกไประเบิดวันนี้ผมก็ได้แขกรับเชิญมานะครับคุณออนพักเดย์นะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดี
เป็นไงความเปลี่ยนแปลงของที่ดีที่ ลุงไม่ได้มาหลายวันอย่าเปิดประตูหน้าบ้านนะ ดูสิ มาได้ไงวะเนี่ย
ใจก็เข้าไปเลยฮ่า
แล้วใครสร้าง ระเบิดทีเดียวไม่ได้ง่ายๆนะ
อืม
ซึ่ง part ที่แล้วเราก็เจอเหล็กแล้วผมก็ได้ทำชุดเกราะเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ <coughs> เหล็กมหาศาลมาก
ไม่มีใครไม่เจอเท่านั้น
โอ้ยแน่
เอ้ ย
เนี่ยกำลังทำชุดเกราะให้อยู่เนี่ยไปไหน
อยากจะรู้ว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง นี่เราสร้างเสร็จหรือยัง
ยังสร้างไม่เสร็จหรอกไอ้ที่ลุงคิดจะทำเป็นแผนปราสาทอะไรไว้ แต่คือว่าผมดัดแปลงอะไรไปหมดแล้ว เอาชุดเกราะไป เนี่ย เอาไป คือ <coughs> ผมดัดแปลงไว้หมดแล้ว ตั้งแต่มาเล่นคนเดียว
เอาให้หมดเลย
ฮะ
<laughs>
เสียง ก็ทางลงอยู่นี่ครับนะไปไหนครับ <coughs> ลงไปก่อนลงไปก่อน คือมันก็คือทางเดิมแต่แค่ดัดแปลงใหม่ คือข้างล่างเนี่ยคือที่ที่ลุงขุดไว้ส่วนทางนู้นเนี่ยมันเป็นเหมืองที่ผมไปขุดมา
อืม
ขุดหาเหมืองนั่นแหละ
ว่า
แล้วก็ได้ไปค้นพบก็ถ้าใครดูEP ที่7หรือ น่าจะ EP 8หรือ7เนี่ยแหละผมก็จำไม่ได้ละ ถ้าดูช่วงนั้นอะผมจะขุดหาเหมืองเจอครับท่าน
เราต้องสร้างทางรถไฟ
ไม่ต้องสร้าง <coughs> มันเปลือง เดินเอาเนี่ยแหละ <laughs> จะสร้างทำไมเดินเอา
มันไกลมาก
ก็ ขุดที่มันไกลไงเพราะว่าผมขุดแล้วก็วนกับคนดูไปด้วยแหละเนี่ยแหละลุง <laughs> มันเลยไกล เนี่ยทางลงเหมืองอยู่นี่แต่ว่าเราไม่มีทอสเข้าใจไหมลุงแล้ว pickaxe ลุงไปทำตกหมดเลย ก็ เดี๋ยวลุงก็สำรวจแถวนี้ไปเดี๋ยวไปทำ torch กับ pickaxe มาให้ ก็จะได้ลงเหมืองอีกรอบนะครับก็ ไม่รู้เป็นหาอะไรนะครับ <laughs> 3 part นี่ลงแต่เหมือง คือตั้งแต่ลุงไม่ได้มาเล่นอ่ะผมก็ลงแต่เหมืองอ่ะ จริงๆหาเหมือง เราก็ลืมไปว่ามีวิธีนี้ที่ไวมาก โทษทีท่านผู้ชม โอเค ต้องประหยัดเหล็กละ <coughs> สวัสดีจ้าหนูสวัสดีครับผม ก็นะครับ ไก่เต็มไปหมดตอนนี้ ไปยังน้องเขียว ผมสงสัยมากทำไมมันถึงเกิดได้นะ ผมก็จำได้ว่าปักท็อตไว้ทั่วแล้วนี่นะ งง หรือว่ามันจะเป็นตอนที่ผมขยายพื้นที่มันเลยมืด มีความเป็นไปได้อยู่
อืม
นั้นก็ช่างไปก่อน นะครับ เราทำ pickaxe ได้เดี๋ยวก็ต้องทำท็อต เราไม่ขาดแคลนครับหิน เพราะว่าเรามีหินเยอะครับ เปิดมาซะเป็นลังนี่เลย เคลุง
อืมเรื่องอะไร
ฮะ ก็นั้นคือทางลงอีกทางหนึ่งไง ที่ว่าตอนนั้นไปขุดไว้ แล้วก็ <coughs> ไอ ก็ตอนขุดไปเจอ diamond อีกรอบอะตอนนี้ผมไปทำทางใหม่อะ ไปเจอ diamond อีกรอบ ก็เลยได้ diamond มาเพิ่มตอนที่ลุงไม่ได้มาเล่น นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วลุงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ล่าง เดี๋ยวตามไป จะเอา pickaxe ไปให้เนี่ย <coughs> เป็นไงท่านผู้ชม เร็วทันใจเลย ทางขึ้นอยู่นี่เว้ย ลืม
เดี๋ยวโอเค
เอาไป
โอเค
เยอะ บอกให้เลย
เย้
ได้ยังเนี่ย
เลยลืม
เอาไปอีก แถม
เย้
อ่ะ
เย้ โลซอฟอโล อะไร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 
คือเนี้ย คือลุงจะขยายใช่ไหม คือผมจะบอกว่า ผมเจอจุดที่มันเชื่อมกับตรงนี้แล้ว คือขุดขึ้นไปข้างบนมาแล้ว ผมก็เลยทำร่องรูไปแล้วว่า มันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย จะได้ขุดลงมา ซึ่งลึกมาก บอกได้เลย นู่นนะครับ ท่านผู้ชมแถวนู่น จะไม่ผิด <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวว่างก่อน เดี๋ยวจะมาดัดแปลงทางขึ้น นี่ครับ มันลึกขนาดนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหม บอกได้เลยว่าลึกจริงๆ part ที่แล้วก็เหล็กอย่างมหาศาลครับ ก็อาจจะไปลงเหมืองอีกรอบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรกับเหมืองกันนักกันหนานะครับ
เย้
เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวขึ้นไปหาทำอะไรก่อนแป๊บ
โอ้
ใช่ ต้องทำ obsidian ด้วย ลืมปิดโทษทีครับ ผมต้องทำ obsidian เพราะว่าผมจะทำโต๊ะ enchant ด้วยไง enchant level แล้วก็ต้องทำ ประตูไป Nether นะครับ ก็เป้าหมายตอนเนี้ยคือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือต้องไป Nether ให้ได้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมประตูเป็นอย่างนี้ สงสัยที่น้องเขียวเข้ามาได้น่าจะเป็นเพราะว่าพี่บี้น่าจะมาพังประตูแน่เลย เดี๋ยวรอให้มีเหล็กเยอะกว่านี้อีก ผมจะทำประตูเหล็กให้หมดอะบอกได้เลย
The Troll
ซ่อมกันซ่อมกัน ว่าแล้วทำไม เอ๊ะผมก็ว่าอยู่ว่า มันเข้ามาไม่ได้นะ คือเข้ามาพบ ประตูนี่เอง โอเค เราจะไปลงเมืองแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยคุณออสพักเน่เขาขุดกันไปครับ ตอนนี้ผมต้องไปค้นหา redstone ให้เจอครับ เพื่อที่ผมจะได้ออกไปนอกบ้านได้และไม่หลงทางนะครับ หลงทางง่ายไงแต่ต้องหา ของไง ซึ่งใน part ที่แล้วท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ว่ามันมีหลายทางที่ เราเห็นแต่ว่า เราก็ไปไม่ได้ทอดหมดนะครับ หิว โอ้โห กินก่อน ยำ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  ผมคิดว่าเหมืองแบบนั้นเราสามารถเจอ redstone ได้ ถ้าเราเห็นทองแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอ redstone ได้ครับ เพราะผมต้องการ redstone อย่างมาก ในการทำเข็มทิศ ถ้าเราไม่มีเข็มทิศ ผมก็จะหลงทางนะครับ หลงทางกลับบ้านไม่ได้ เป็นไง ของหายหมดครับ โดน monster ดักตี <laughs> เรากลับมาที่นี่อีกครั้ง เราจะลองไปทางนี้ดูครับ
Before move on
เอาที่สบายใจ ฉันไม่กลัวแกหรอกฮีโร่บาย ลุง ผมจะบอกว่าผมเจอ spawn monster ซอมบี้ เราจะได้มีที่ปั๊มเวลด้วย โอ้โห นู่นเนี่ยท่านผู้ชม ลาวา เต็มเลย เนี่ยทำได้เลย แล้วเราจะลงไปยังไง เนี่ยแหละประเด็น คือเราจะลง ไปยังไง เพราะว่าเราไม่มีบล็อก โอเค มีทางนี้อยู่ อ๋อ หรือว่ามันจะเชื่อมไปทางนี้ได้ เอ้ย เจอลำพิษลาบเป็ด เจอลาบเป็ดด้วย เก็บ สำคัญ
อย่ายุ่งกับผม ไม่ใช่
ก็ไม่ได้มีอะไร มีทางข้างบนอีก ไหม เช็ค แหม หินก็ค่อนข้างจะเยอะเหลือเกิน อย่าโผล่มานะ น้องเขียวเนี่ย โอเค รู้สึกว่าจะเป็น ทางตันหรือเปล่า นะ ก็ มีถ้ำอยู่ใกล้ๆอีกนะเนี่ย ก็ ไหนๆก็เจอแล้วก็ขุดครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ผมจำได้นะว่ามีเลเวลเยอะกว่านี้นะ ก็ไม่อย่าไปสนใจครับ คือระหว่างสร้างบ้านอยู่ก็ โดนน้องเขียวระเบิดตูมครับ เรียบร้อย คือยังไม่ได้ทำชุดเกราะไง โดน ช็อตเดียว หลังจากอัดคลิปเสร็จครับ <laughs> เอ๊ะ พี่บี้อยู่ไหนนะ พี่อยู่ไกลๆน้อง ไอ้น้องเอ้ย พี่ก็บอกมาหน่อยเถอะว่าอยู่ทางไหน เดี๋ยวน้องก็เจอพี่เอง ผมไม่ไปหาพี่ละ <coughs> เอ้า ทำไมอะน้อง ผมจะไปทำอื่น เสียเวลา แหม ขุดไป ขุดไป ไม่มีอะไรทำก็ลงเหมือง <coughs> เอ๊ะ หรือว่าทางนี้มีดินอยู่ด้วย ส่วนมากจุดที่มีดินมีโอกาสที่เราจะเจอถ้ำนะครับ แฮะ เอาละ ถ้ามันเป็นทางที่เชื่อมลงไปได้ ผมจะไปสำรวจ โอ้ เสียง มาแล้ว มาแล้ว พี่บี้ โอ้ น้องเขียว น้องเขียว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ดีนะผมทำชุดเกราะมาไม่นั้นมีโอกาส ทางตัน ผมขอทำทางขึ้นไว้ก่อน ไม่นั้นเวลาเราหนี เราหนีไม่ได้ part นี้ได้บูเยอะมาก part ที่แล้วผมรู้สึกอย่างเฉยๆ part นี้น่ากลัว อย่าของตกก็พอ โอ้ EXP level 10 รีบปักท็อตอย่างด่วนเลยท่านผู้ชม เพราะ โอ้ แมงมุม ปักปักปัก มาอีกแล้วพี่บี้ โอ้โผล่มาต่อหน้าเลย เอ๊ะ ไม่ทำอะไรใช่ไหม โอเค ไปทำ บางทีก็ โอ้ น้องเขียวมา เอ้า แหม รอบกัดกันนี่นา ฉันจะรอบกัดแก อย่าระเบิดน้องเขียว ช็อต พี่ตั้นพี่ตั้นโอ้พี่ตั้นชุดทองเว้ยเอ้ยเราเจอ redstone แล้วอ้าวอ้าวยิงกันละอ้าวอ้าวอ้าว ยิงกันเยอะ โอเคน้องเขียวอย่างน้อยก็ช่วยอยู่ เราได้แร่ redstone แล้วท่านผู้ชมรีบขุดกัน โอเค เมื่อกี้รู้สึกจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับ พวกนั้น ถ้าเราปักท็อตเราก็สามารถไม่ให้พวกนี้เกิดได้ครับบางจุด ถือว่าเป็นเรื่องดีแม่น้ำ ตกใจหมดเลย มาอีกแล้วพี่บี้ โอ้โหน้องเขียวก็มาเว้ย น้องเขียวนี่เยอะมาก โอ้ยแหลกอะไรเนี่ย แสดงว่าแถวนี้มันต้องมีอะไรมันถึงแหลกขนาดนี้ ค่อนข้างโอ้ทองทองทองเจอทอง redstone เยอะ อืม อืมโอ้โอ้โอ้ หนีก่อนหนีก่อน เอาละตีกันอีกแล้วพวกนั้น ในสุดเราก็ได้ค้นพบ redstone แล้วท่านผู้ชม มากันเยอะ มา ไม่ครับพี่ตั้น อย่ายิงสิ ขอนี้ก่อน เฮ้ยสลาม ผมต้องหนีไปกินอาหารเพื่อเพิ่ม ค่า stamina ไม่ใช่ stamina โทษทีครับ คือเพิ่มหลอดเลือดนะครับ โอเค แต่จริงๆเราก็กลับได้เลยเนี่ยได้ redstone แล้วเนี่ย โอ้ น่าจะทำไอ้นี่มาเมื่อกี้ พี่ตันนี่คือเป็นพวกที่แบบ นะจริงๆมาอีกแล้วพีบี เยอะ บูมันเลยภาคนี้ โอ้ โอ้สลามตัวบักเอกเลย โอ้ สวัสดีครับ ผมจะขอทำร้ายคุณ อย่าใกล้มันก็พอสลามเนี่ย มันอันตรายบางที โอเค เวลอาร์เลยทีนี้ พิตันอีกแล้วเหรอ เอ Enderman Enderman มากับพี่ๆ คือมันค่อนข้างจะ โอ้ น้องเขียวมาตอนไหนเนี่ย ตกใจ ขอปักท็อตไปก่อนก็แล้วกัน กลับแล้ว กลับแล้ว ทางกลับอยู่ไหน ทางกลับอยู่ไหน งง อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ไปแล้ว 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 เอ๊ะ เคลียร์กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้ว แสดงว่าทางนี้มันเชื่อมได้อยู่นะครับ เราก็ได้เลสโตนมาแล้ว และนี่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ยลุง
จบแล้ว
ฮะ
จบแล้วโอเค เดี๋ยวไปเก็บกันเลย
เอ๊ะ ทางกลับบ้านอยู่ไหน งงเว้ย เจอเหล็กเฉย ขุดกัน จริงๆ ถ้าเราปักท็อตได้เยอะนี่ เราสามารถได้เหล็กเยอะอยู่เหมือนกัน ผมเห็นเหล็กหลาย ก้อนละ โอ้ย ค้างคาวนี่นะ ตกใจก็ว่าอยู่ตัวเลยดำๆ หวัดดีหนู หวัดดีครับผม ผมมาสำรวจที่นี่ครับ ว่าเป็นที่ใหม่หรือเปล่า ไม่เคยเห็น อ๋อ แล้วก็ตามสบายไอ้หนู ปกตินี่นาย พวกนายนี่ก็อ้าว หายตัวไปแล้ว ว่าไงครับผม ปกติพวกนายเห็นพวกฉันนี่ก็หนีแล้วเนี่ย อ๋อ พอดีผมรู้สึกแปลกเห็นที่นี่แปลกใหม่ก็เลยพาเพื่อนมาด้วยครับ พวกเราอยู่สนิทกันหมดครับ โอ้ ตามสบายไอ้หนู ฮะ ภารกิจเราสำเร็จแล้วท่านผู้ชม เราหาเลสโตนเจอแล้ว
เรา
ฮะ ไหน
ลง
ทางขึ้น ผมทำเอาไว้ ที่เป็นรูๆอะนะ ก็นั่นแหละทางขึ้นผมทำเอาไว้ เอา คือเดินระวังหน่อยเพราะว่าคือกำลังอัปเกรดพื้นอยู่ อัปเกรดให้พื้นมันเท่ากัน มันไปขุดแล้วมันเหนื่อยกว่า ไหนดูสิ นี่ไงท่านผู้ชมเราทำได้ละ part นี้มันเป็นอะไรมันแหลกๆเหลือเกิน
โนโนโนมา
อะไร
ตายแล้ว
เอ้า ลุงไปไหนอะ
อ่าฮะ เยี่ย
ก็ขุดสิ ขุด มันขุดได้
ไป
ขุดยังอ่ะ
โอ้ ร้อย
โอ้แฮ่บัส ทำอะไรแปลกๆก็รู้อยู่ว่าภูเขาหิมะมันเป็นยังไง คือผมขุดเอาไว้ให้มันเชื่อมเฉยๆเพื่อในอนาคตใจนี่ยังไม่ได้คิดจริงจัง ว่าจะไปทำ
ไม่ทำจริง นี่คือสิ่งที่ ก็เชื่อ
แกไม่ได้กินฉันหรอก ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ภูเขาหิมะ คือเนี่ยแหละเหตุผลหนึ่งที่ผม ตอนแรกกะจะสร้างแต่ว่าก็ไม่สร้างเนี่ยแหละท่านผู้ชม คือเวลาเราเดินขึ้นเนี่ยมันลำบาก เห็นไหม มันลำบากมาก จุด พวกไอ้เนี่ยก้อนหิมะแบบเนี้ย ทำอะไร ขุดสิ ลุงไม่ขุดลุงตายนะ เรียบร้อย จริงๆถ้าเรา มีเวลามากกว่านี้ช่วงนั้นนี่คือเราก็สามารถขุดได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่า ก็คือถ้าสมมุติตอนนั้นเรามาขุดตรงนี้ได้ เราก็มีฐานตรงนี้เป็นฐานก้อนแรก นะครับ แต่ว่าเราก็เจอฐานไปแล้วไง แล้วไรเนี่ยทำไร โอ้ยนอ แต่จริงๆอ่ะ มันสามารถขุดไปเจอพวกถ้ำได้ มีโอกาสอยู่ แต่มันก็คงจะเป็นพวกถ้ำที่เราเจออะไรอย่างนั้นนั่นแหละ อยู่ดีก็มาช่วยกันขุดภูเขาหิมะเฉยเลยเนี่ย จริงๆก็ขุดด้านข้างขึ้นก็ได้นะ เอาไงดีวะ นี่ มาทางนี้ โอเค ฮะ ไปแล้วทิ้งลุงละ มันบอกว่าจุดเกิดเราอยู่ทางนู้น ก็คือน่าจะต้องเซฟก่อน อะไรเงี้ย มันถึงจะขึ้นให้นะครับ โอเคก็อย่างน้อยก็ ภารกิจนี้เสร็จสำเร็จเรียบร้อย เดี๋ยวฉันเอาข้าวมาให้พวกนายกินนะ ไว้ฉันว่างก่อน เดี๋ยว แล้วนายไปทำอะไรอยู่ในนั้นเจ้าหนู ผมหลงทางครับผมเลยเข้ามาอยู่กับพี่ๆเขาครับ ผมขออยู่ในนี้ได้ไหมครับผม ก็แล้วแต่เจ้าพวกนี้ก็แล้วกันนะ ถ้าพวกนี้ยินยอมพวกนายก็สามารถอยู่ได้ อ๋อ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ อยู่ได้ครับผม ผมไม่ว่าอะไร ก็นั่นแหละ อยู่ไป เจ้าไก่น้อย ครับผม งงเลยไก่อยู่กับแกะ เราก็สามารถเอา redstone ไปทำอะไรอีกได้ตั้งเยอะแยะ แล้วก็เดี๋ยวทำคนนี้ขึ้นมาดีกว่า ผมอยากจะทำมานานแล้ว เรากำลังจะทำ คนใหม่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ คือ น้องสโนวี่นี่เอง ฮะ เฮ้ย part นี้มันเป็นอะไร มันกระตุกหน่วงๆแปลกๆงงเลย ปกติอัดไม่เป็นนะเนี่ย โอเค ได้ไปแล้ว แจ็คโอ และก็ วางไว้ เท่านี้แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดี เจ้าหนู นี่ที่ไหนแล้วคะ อ๋อ ก็ ที่นี่ที่ไหนวะ จะว่าไปตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าที่นี่มันที่ไหน ยังงงเหมือนกัน มาตั้งหลักอยู่ที่นี่ ก็ที่นี่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าที่ไหน แต่ว่าที่นี่ขอเรียกว่าที่บ้านก็แล้วกันนะ แล้วคะ แล้วชื่ออะไรล่ะ ยังไม่มีชื่อค่ะ คุณตั้งชื่อให้หนูได้เลยค่ะ ลุงว่าชื่ออะไร ฮะ โอวี่ ก็อ้าว อ้าว <laughs> อะไร โอเค นั้นขอตั้งชื่อว่า โอวี่ก็แล้วกันนะ ชื่อคุณนะคะ ก็นะ ก็ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี ก็ชื่อนี้ไปแล้วกันนะ โอเค ค่ะ จะว่าไปลุงไปเกิดที่ไหนอีก และไป โดนที่ไหน
ไม่นะ
ประเด็นคือลุงไป ตุยที่ไหน ลุงอยู่ไกลแล้วเนี่ย นั้นวิ่งมา เดี๋ยวไปรับ ผม ลุยได้เยอะ ตั้งแต่มีเกาะนี่ก็สามารถลุยได้อะตั้งแต่เมื่อกี้ไปลงเหมืองแล้วก็ นะ เกือบไปแล้ว ผมคิดอยู่ว่า โอ้ พี่ตันหวัดดี หวัดดี ฉันจะฆ่าแก พี่
อืม
พี่ตั้นเยอะเนี่ย โอ้ย ลุงทำอะไรอะ ไม่เห็นจุดลุงแล้วเนี่ย จุดลุงมันอยู่ไหน อยู่นี่ ผมวิ่งมารับแล้ว ลุงไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เห็นเลย
อยู่นี่
อ๋อ ตรงมา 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 เห็นพี่บี้ไล่ตามมาอยู่น่ะ พี่ตันก็มาด้วย มากันเป็นฝูงเลยเว้ย ไป นำไป นำไปจุดที่ลุงตุย ไปเก็บของต้องรีบไปเก็บไม่นั้นเดี๋ยวของหายวิ่งลุงวิ่งน้องเขียวมา ตั้นโอ้ยแหลกเว้ย ไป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 ลุงลุงวิ่งไปอย่าหยุด วิ่งไปอย่าหยุด เอา <laughs> วิ่งไปอย่าหยุดทางเข้าบ้านอยู่ทางนี้ไปลุงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มีประตูอยู่ข้างบ้าน อะไรอะเงยหน้าเงยหน้าหลายรอบอะ ลุงไป <laughs> เอาเป็นว่านะก็ปิดจบกันไปก่อนก็ได้ part นี้ นะครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนแล้วก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้แขกรับเชิญพูดก่อนลุงพูดปิดคลิป
ไว้เจอกันใหม่
เดี๋ยวอย่าลืมตั้งใจเรียนและละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีและรู้ว่าอะไรไม่ดีอะไรดีนะครับก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ กินของที่มีที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again ไว้เจอกัน part หน้านะครับก็ น่าจะเป็น part ที่10แล้วครับ โอเค หรือ part ที่11ก็จำไม่ได้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again wow.